เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปทำชุดเกียร์ของพารามอเตอร์นะครับหรือโมเล่ของพารามอเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งในประเทศไทยเราไม่ค่อยมีคนทำให้เห็นกันนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็คงจะมีครับแต่ผมคงไม่เห็นเองนะครับและผมก็หวังอย่างยิ่งเลยนะครับว่าในคลิปนี้นะครับเนื้อคลิปในคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับเผื่อจะไปดัดแปลงทำกับอย่างอื่นสิ่งของอย่างอื่นนะครับไปไปชมคลิปกันเลยดีกว่าครับว่าทำยังไงและใช้อะไรบ้างครับไปครับ จุดแรกเลยนะครับที่ผมจะทำก็คือผมจะเอามีเนียมเนี่ยมาปาดหน้าก่อนนะครับปาดหน้าให้มันเสมอเลยนะครับ ถ้าเราได้ชิ้นงานที่มันเสมอมันเรียบดีแล้วนะครับเราก็จะมาปอกผิวต่อเลยครับ จุดนี้ผมจะปอกผิวไปเรื่อยๆนะครับปอกไปจนกว่าจะเหลือประมาณหกสิบเก้ามิลนะครับเมื่อเราปอกจนถึงหกสิบเก้ามิลแล้วเราก็จะพอครับหมายความว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของอ่าตัวที่เราปอกผิวเนี่ยจะอยู่ประมาณหกสิบเก้ามิลนะครับ แล้วก็ตัวนอกเนี่ยโตนอกจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับโตในก็ประมาณหกสิบเก้ามิลอืม ตัวนี้เราจะทำการปาดหน้าปาดหน้าโม่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเมื่อกี้เราปาดด้านหน้าแล้วแต่รอบนี้เราจะปาดด้านหลังบ้างครับ หลังจากที่เราปาดหน้าปาดหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปอกผิวตัวโตนอกอีกครับเราจะปอกให้เหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบมิลนะครับอืมก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับตัวนี้ผมจะเอาไปใส่เครื่องมีโอลูก ห้าสิบเจ็ดชักสามนะครับตัวที่เรากำลังล้วงอยู่เนี่ยนะครับผมต้องการให้โม่มันเนี่ยเบาที่สุดเลยนะครับอืมเบาและแข็งแรงด้วยแต่คือมันไม่ใช่มีเนียมหล่อนะมันเป็นมีเนียมแท้นะครับ เราก็คงจะทำให้มันบางมากไม่ได้ครับเพราะว่ามีเนียมหล่อมันก็จะมีความแกร่งความแข็งในตัวนะครับแต่มีเนียมแท้มันก็จะเหนียวเหนียวนิ่มๆนะครับเราใช้เครื่อง milling เซาะร่องไปเรื่อยๆนะครับขนาดว่าใช้เครื่อง milling เซาะเนี่ยยังรู้สึกว่ามันติดฟันติดมีด milling อะครับเขาเรียกอะไรผมก็ภาษาช่างผมก็ไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับ ตัวนี้ผมจะ milling ให้เป็นแคปซูลนะครับก็คงไม่สวยครับเพราะผมเองผมก็ทำไม่ค่อยเก่งนะครับ แหมถ้าอยากจะให้แจ๋วๆงานดีๆเนียบๆเนี่ยต้องพี่เก่งชัยนาทเลยเลยนะครับเออลืมบอกนะครับจริงๆแล้วคลิปนี้นะครับพี่เก่งเขาเปิดโรงมีเนียมด้วยนะครับทุกคนทราบหรือยังครับคือมีเนียมของพี่เก่งเขาเนี่ยรู้สึกว่าขีดละยี่สิบเจ็ดบาทเองมั้งถูกมากเลยนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ช่องทางก็ช่องทางนี้เลยครับ ไปตามนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมเยอะน้อยขนาดไหนพี่แกก็แบ่งขายหมดเลยนะครับตัดให้หมดเลยนะครับแล้วก็หน้าเพจของพี่แกเนี่ยนะครับก็จะขึ้นว่าเพจอลูมิเนียมปลีกส่งราคาถูกนะครับ search ไปก็เจอเลยครับหรือว่าไปไม่ถูกจริงๆเลยก็ทักไปเพจโรงกลึงช่างเก่งชัยนาทอันนั้นก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับคือเป็นเจ้าเดียวกันเลยนะครับสำหรับท่านที่หาลิงก์ไม่เจอผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับก็เข้าไปดูเข้าไปกดติดตามเข้าไปกดสั่นกระดิ่งเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามโรงกลึงช่างเก่งชัยนาทนะครับแล้วก็ร้านอลูมิเนียมของพี่เก่งด้วยนะครับคือพี่เก่งแกเก่งสมชื่อจริงๆครับอย่าลืมร้านอลูมิเนียมด้วยนะครับราคาถูกจริงๆครับเริ่มต้นที่ขีดละยี่สิบเจ็ดบาทครับ ไปเข้าเรื่องของเรากันต่อเลยดีกว่าครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาโม่นะครับหรือเกียร์ทดของเราเนี่ยนะครับมาเจาะรูตรงกลางครับเจาะให้ทะลุอีกฝั่งเลยนะถามว่าเจาะทำไมตัวนี้เราจะต้องใส่ลูกปืนนะครับตัวนี้มันจะต้องฟรีอยู่กับที่นะครับเราจะเอาลูกปืนเนี่ยร้อยสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็มีแท่งเหล็กยื่นออกมารับตัวนี้เราก็ต้องคว้านใส่ลูกปืนครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะกลึงร่องอ่าร่องสายพานเนี่ยแหละครับตัวโม่เนี่ยมันก็ถ้ามันเป็นโม่เกลี้ยงๆกลมๆเนี่ยมันก็จะมีร่องยึดสายพานใช่ไหมครับตัวผมเองผมก็จะใช้สายพานที่มันมีหลายๆร่องเนี่ยครับไอ้ร่องเล็กๆเนี่ยนะเขาเรียกสายพานอะไรผมก็เรียกไม่ถูกครับเราจะกลึงร่องให้มันตรงกับร่องสายพานเลยตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดเก้า มั้งครับไม่ถึงมิลนะครับ หลังจากที่เราล้วงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวลูกปืนตัวนี้ผมจะใช้เป็นลูกปืนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับลองประกบเข้าไปเลยครับเอาแค่มันฟิตๆนะครับอันนี้คือใช้ได้แล้วนะครับผมก็เลยตอกออกครับไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปลึกแล้วเอาไม่ออกนะครับเราจะต้องล้วงเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คืออีกฝั่งเรายังไม่ได้ล้วงใช่ไหมเราแค่เจาะไว้อย่างเดียวเราจะต้องทำให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ลูกปืนแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะทำให้ตัวตัวโม่เนี่ยนะครับตัวโม่หรือตัวเกียร์เกียร์ทดของใบพารามอเตอร์เนี่ยมันจะแฝงครับก็เลยต้องล้วงสองฝั่งครับแล้วก็ฝังลูกปืนไว้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ผมเองผมก็จะใช้ลูกปืนเวฟทั้งหน้าหลังเลยครับตัวนี้มันฝังลึกนะครับตรงปากเนี่ยเราจะทำให้มันโล่งหน่อยเพราะเอาไว้ยึดน็อตครับแล้วก็ไปไปแน่นข้างในครับแม่แจ๋วเลยนะครับจุดนี้พี่ๆหลายท่านคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเรามา milling อะไรหลายรอบนะครับจริงๆแล้วจุดนี้เราก็จะกัดร่องลงไปให้มันลึกเลยครับเพื่อไล่เบาครับตัวพารามอเตอร์เนี่ยน้ำหนักนิดๆหน่อยๆมีผลหมดเลยครับเราก็จะกัดร่องลงไปให้มันลึกๆครับเพื่อ ทิ้งน้ำหนักของอลูมิเนียมไปครับจุดนี้เราก็ทิ้งได้ไปเกือบๆครึ่งโลเลยนะครับแค่เราเซาะลงไปเป็นร่องแค่นี้นะครับ
ร้อน อื้อหือ
จุดนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นผมก้มๆเงยๆนี่คือเรากำลัง mark หาศูนย์กลางนะครับก็แค่แปะไปให้มันได้สี่เหลี่ยมนั่นแหละครับจากนั้นก็เอาใบพัดวางลงไปเลยครับแม่เมื่อเราเทียบตรงกลางได้แล้วนะครับคือเราวัดรูน็อตเฉยๆนะครับเมื่อเราวัดได้ตรงกลางเป๊ะแล้วนะครับเราก็เอา สว่านหรือ milling อะไรเนี่ยเจาะลงไปเลยครับผมเองผมมีหัวแบ่งมันก็เลยทำงานง่ายขึ้นครับ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปตาบเกลียวต่อเลยครับตัวนี้ผมจะใช้เป็นดอกตาบเกลียว เอ็ม แปด หนึ่งจุดสองห้า นะครับตัวนี้ผมจะต้องตาบหมดทั้งสี่ตัวเลยนะเพราะว่าตัวใบพัดเนี่ยมันมีอยู่แค่สี่รูเองครับผมก็จะตาบทั้งหมดเลยครับ ตอนตับเกลียวนี่รู้สึกว่าจะร้อนมากเลยนะครับ หลังจากที่เราตับเกลียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเจาะล้างหัวนะครับ ล้างหัวเกลียว คือว่าเวลาเราไขน็อตเนี่ยมันก็จะไขง่ายเข้าอะครับ อืม แหมแจ๋วเลยนะครับ อืม เสร็จแล้วประมาณนี้ เห็นไหม เข้ามาดูครับ นี่ เดี๋ยวว่าจะเซาะร่องอย่างนี้ดีไหม หรือยังไง มันก็เบาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น M เอ็ม แปด นะครับ หนึ่งจุดสองห้า ยึดให้ดูเป็นเป็นพิธีก่อนครับ ยังไม่ยังไม่ใส่แปะ ยังไม่ยึดมาทุกตัวนะ เอาแค่สองตัวก่อน จะประมาณนี้ครับ บุ้ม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  แจ๋ว ไม่แจ๋วเลยตอนนี้ แม่
ตั้งในกาอยู่นะ
ตอนนี้ผมจะเอาน้ำสไลด์นะครับ แล้วก็ แปรงทองเหลืองมาถูเอาคราบความมันออกให้หมดเลยนะครับ คือเราต้องการเอาชิ้นงานตัวนี้ไปทำสีต่อเลยนะครับ หรือที่เรียกกันว่าการอโนไดซ์นะครับ สำหรับเสียงลมหายใจที่เข้าไป ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยปกติแล้วผมเป็นโรคประจำตัวนะครับ เขาเรียกโรคหืดหอบครับ มันก็จะหายใจแรงครับ ขั้นตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าการอโนไดซ์ครับ การอโนไดซ์เนี่ยเขาจะทำเนื้อมีเนียมเนี่ยให้เป็นพรุนนะครับ เป็นพรุนก็เหมือนเป็นโพรงกระดูกที่มันเป็นพรุนแบบเป็นรูเยอะๆเลยครับ มันจะพรุนมากเลยนะครับ มันจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปกัดนะครับ ใช้น้ำกรดเข้าไปกัดนะครับ ก็ถ้าหากให้ผมสอนขั้นตอนการ anodize เนี่ยผมเกรงว่าคลิปนี้มันจะยาวมากเลยนะครับผมเองก็คิดว่าเวลามันจะเกินไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆนะครับอยากอยากทราบวิธีการทำยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยครับแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ชมนะครับผมเองไม่กักอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้ผมสอนหมดครับและผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ครับอยู่ที่บ้านเพียงคุณมีน้ำกรดนะครับผมจะสอนให้ทุกท่านทำครับทำได้แน่นอนครับทำทำแบบง่ายมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ผมได้อโนไดไว้นะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับแหม่แจ๋วเลยนะครับ เอาวะ เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็นมาดูใกล้ๆสิเห็นไหม เอาวะเอาวะ จุดนี้เราลืมทำหน้าแปลนนะครับไอตัวหน้าแปลนที่เอาไว้ จับหน้าใบพารามอเตอร์นั่นเองครับคือเรายังไม่ได้ทำ ก็เลยนึกขึ้นได้เราต้องมากลึงก่อนครับต้องมาทำก่อนครับอืม จุดนี้เราจะ mark ไว้นะครับคือเอาใบพัดเนี่ยมา mark ไว้เหมือนเดิมแล้วก็ตอกนำศูนย์ไว้ครับไอ้จุดใบพัดเนี่ยเราสี่ สี่ สี่จุดเนี่ยนะเราจะต้องล็อกทั้งใบพัดและตัวโม่ที่เราทำสีไว้ครับต้องให้ตรงกันทั้งสี่ตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะรูไว้เผื่อแปดรูเลยครับเยื้องๆกันหน่อยหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะใช้สว่านเนี่ยลบคม ของรูที่เราเจาะไว้นะครับไม่งั้นมันจะคมแล้วมันอาจจะบาดมือเราได้นะครับอืมแล้วก็ล้างรูให้หมดเลยครับ นี่ ได้เหมือนกันครับ สี เออแดงเลยเว้ยใช้ได้แล้ว นี่ไง แจ๋วเลย แบบนี้ อันนี้มันจะวางท่านี้ นี่ แจ๋วไหม นี่ แม่แจ๋ว นี่แหละครับก็หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ อีตรงนี้ผมไปกลึงมันนะเพราะว่าคิดว่ากลึงแล้วมันคงจะสวย ดัน <laughs> เน่าเลยนะครับไม่สวยขึ้นมาอีกนะครับก็เลยอีกอย่างเราถือว่ากลึงเซาะร่องไปด้วยนะครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะทำให้ไม่ชัดนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นแผ่นปิดปิดหน้าอย่างนี้ครับเห็นไหม มันจะปิดรูอย่างเงี้ยครับโป๊ะตัวนี้มันจะใช้คู่กับใบคาร์บอนนะครับ นี่อย่างนี้ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปิดโชะลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ไหนวะรู้ไหนวะ นี่ แล้วก็ยึดน็อตสี่ตัวครับจับสี่จุดเนี่ยอยู่แล้วนะครับ จุบจุบจุบชุบชุบรูมันจะตรงกันเป๊ะเลยนะครับผม ผมวัดไว้แล้วล่ะแต่นี้ทำไมมันไม่ตรงวะเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปจับมันให้มันตรงเอาดูคร่าวๆก่อนประมาณนี้เห็นไหมครับสวยไหม นี่นี่เข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหม สวยไหมครับนี่ ตอนนี้เป็นใบพารามอเตอร์นะครับ อม มันจะหมุนไปเรื่อยๆใบใหญ่ๆมาก <laughs> ประมาณนี้แหละครับ ก็สปอนเซอร์ที่ให้มาทำคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นพี่เก่งชัยนาทนะครับ เดี๋ยวนี้พี่เก่งชัยนาทเขามี โรงอลูมิเนียมแล้วนะครับคือว่าใครจะซื้อมีเนียมก็ทักไปหาพี่เก่งชัยนาทนะครับหรือไม่ก็เป็นเพจเพจอลูมิเนียมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับหรือว่าผมไม่รู้นะว่าเขาแบ่งเนื้องานเป็นโรงกลึงก็ เพจโรงกลึงเพจอลูมิเนียมก็เพจอลูมิเนียมไม่รู้ว่าสามารถสั่งผ่านได้ไหมนะครับ ก็ลองทักไปคุยลองทักไปซื้อดูได้นะครับเป็นอลูมิเนียมที่ถูกที่สุดเลยครับส่วนตัวเนี้ยเขาให้ผมมาทำคลิปเป็นสปอนเซอร์สำหรับคลิปวันนี้นะครับพี่เก่งชัยนาท อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับช่อง ร้านอลูมิเนียมมั้งนะครับก็ผมเองเห็นมันขึ้นบ่อยมากนะครับแต่ว่าเราเราก็ยังยังไม่ได้เข้าไปดูยังไม่รู้จนมารู้ตอนหลังเนี่ยครับว่าพี่เก่งเขาเปิดเพจอลูมิเนียมด้วยทีนี้ใครจะอยากอุดหนุนพี่เก่งก็พี่เก่งชัยนาทนะครับใครอยากอุดหนุนพี่เขาก็ไปเลยครับทั้งเพจอลูมิเนียมเพจโรงกลึงลองสั่งไปดูนะครับ ตกแล้วถูกนะหรือว่าจะสั่งอลูมิเนียมที่เขาแล้วก็กัดชิ้นงานขึ้นรูปที่เขาเลยนะครับก็ได้เลยเหมือนกันนะครับอยากจะทำเป็นอะไรยังไงก็ลองทักไปคุยกับพี่แกดูนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กดติดตามและชมคลิปจนจบนะครับสำหรับวันนี้ผมนี้ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ลาก่อนสวัสดีครับ บาย <laughs>